ล้วงเรื่องเล่าในรายการตีสิบเดย์ของเราครับท่านผู้ชมฮะวันนี้ขออนุญาตบอกก่อนนะครับว่าเรื่องราวที่เราจะนำเสนอวันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล เพราะว่าแขกรับเชิญของเราเป็นเซเลบแห่งโลกวิญญาณ ถ้าจะมีเรื่องอะไรที่แปลกๆขึ้นมาในสังคมมักจะเรียกหาเขาคนนี้ตลอด และเขาเป็นเจ้าของฉายามือปราบสัมภเวสีครับเขาพร้อมนั่งอยู่ตรงนี้แล้วครับหมอปลาจีรพันธ์เพชรขาวสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่วิทยาครับครับ
ปรบมือได้ ตกลงหมอปลาเป็นอะไรวะเดี๋ยวนะเอางี้ก่อนหมอปลาบอกว่าไม่ต้องการรู้คำถามอะไรก่อนล่วงหน้าเลยบอกว่าถามมาได้ตรงๆถามแรงๆเลยนะ
ถามได้ทุกอย่างพี่ คือคำถามเด็กๆไม่ต้องถามเพราะว่าผมอยากตอบในสิ่งที่สังคมอยากรู้สังคมสงสัย แต่สังคมจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่ของเขา
ใช่ใช่ใช่
เพราะมันไม่หนักว่าเราเขาจะเชื่อหรือไม่เชื่อ
เออต่อไปนี้เราจะถามกันแรงๆไม่รู้แรงแค่ไหนไม่รู้คือคนนี้บ่ยั่นอยู่แล้วถามอะไรก็บ่ยั่นตกลงหมอปลาเป็นอะไรกันแน่เนี่ยหมอผีปราบผี แก้คุณไสย ตามหาคนหายหรือว่าเป็นผู้จัดการดารา
พี่มันไม่ใช่เลย
<laughs> ไม่ใช่เลยเหรอ
คือ ทุกอย่างอ่ะมันเป็นตัวผมนี่แหละแต่ตัวผมว่าโดยหลักแล้วเนี่ยผมจะช่วยเหลือคนที่ป่วยเหนือธรรมชาติโดยวิทยาศาสตร์ หาสาเหตุไม่เจอตรงนี้มากกว่าแต่พอมาช่วงหลังเนี่ยมันมีเรื่องราวที่ชาวบ้านเขาให้เราช่วยเราก็ลงลงมือช่วย
เออ
เนี่ยเอาง่ายคือ มันอยากจะของเขาอ่ะ
อ่านั่นแหละ
แต่ชาวบ้านเขาให้ผมก่อนนะไม่ใช่ว่าเขาเป็นปั๊บเราบอกเฮ้ยเดี๋ยวเราไปให้ไม่นะพี่เขา
<laughs>
inbox เขาโทรมาว่าหมอปลาช่วยเขาหน่อยเถอะ
หนูเปล่านะเขามาเอง
ใช่
อ่า
แม้กระทั่งทุกวันนี้พี่แมวตายวิญญาณแมวไปไหน คือมัน
ถามหมอปลา
บ้าไปแล้วพี่
บ้าไปแล้ว
ใช่และล่าสุดพี่
ปลาเป็นคนด้วยไม่ใช่ปลาที่แมวกิน
ใช่พี่
เออ
ล่าสุดอย่างฮาเลยถามผมว่าหมอปลาผมเป็นอะไรไม่รู้พอเห็นหน้าเมียอยากจะกระทืบ
เอ้า
มันเป็นอาการของผู้ชายทุกคน ถ้าอยู่กับเมียเกินห้าปี
เฮ้ย
แต่คุณเนี่ยกล้านะที่พูดคำนี้ เพราะผู้ชายส่วนใหญ่ไม่กล้า นี่คือสิ่งที่เราตอบ
อ๋ออ๋อโอเคโอเค ตกลงเป็นอะไรที่คำถามเนี่ยมันถามอะไรนี่ที่ไอไอสุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่าหรือว่าเป็นผู้จัดการดาราเพราะว่าไปที่กกอกมาแล้วก็โน่นเนี่ยเป็นผู้จัดการดาราโน่นเลย
มัน ไม่ใช่เลยพี่นั่นคนก็จะดังของเขาเองผมไม่ได้เป็นผู้จัดการใครเลยแค่จัดการตัวเองยังเอาไม่รอดเลยพี่จะไปจัดการใครก็ได้
เหรอ อ๋อเหรอ แทบตายอยู่เลยใช่ไหมงานงานนั้นอ่ะเออ
ใช่ โดยเฉพาะที่พี่บอกเรื่องคุณไสยเนี่ยความจริงผมไม่ได้ช่วยเรื่องคุณไสยเลยนะแต่ผมว่าจะไปด่าไอ้พวกหมอไสยศาสตร์ที่มันอ้างว่าไสยศาสตร์มีจริงแต่ผมบอกมันไม่มีเราจะต่อต้านพวกนี้มากกว่าเอาง่ายๆนะพี่พิชวัฒน์
เออ เออ
เออศัตรูของผมเนี่ยตอนนี้มีอยู่มีคนอยู่สามประเภท
เออ
หมอดูทั้งประเทศ ร่างทรงทั้งประเทศพระสงฆ์นอกรีตทั้งประเทศนี่คือศัตรูผมหมดเลยนะ
อ๋อจริงเหรอ
เพราะพวกนี้พูดหยาบๆนะหาลำบาก หาลำบาก
เพราะว่ามีหมอปลามาเป็นก้างขวางคอ
ก็ประมาณนั้นพี่เพราะผมจะพูดในหลักของวิทยาศาสตร์ผสมกับศาสนา
เออ เออ เออ
นี่คือสิ่งที่ผมช่วยเหลือคนอยู่
อืมมันอย่างนี้มันย้อนแย้งกันนะหมอปลาเวลาผีเข้าเขาเรียกหมอปลาไง
พี่บางทีน่ะคนเรามาจินตนาการคือผมช่วยเคสแต่ละเคสบทสรุปของเคสเราจะอธิบายว่ามันเกิดจากอะไร
เออ
อย่างล่าสุดไปยันขอนแก่นบอกว่าผีปอบเข้า
เออ
ที่ไหนได้นางยาลดน้ำหนักเป็นยาลดน้ำหนักหลอนอยากสวยสวยออกกำลังกาย ยาลดน้ำหนัก
ลดยาลดน้ำหนักถูกถูกถูกมันสอนอามหลอน
ไปกินมา หลอนแล้วก็แลบลิ้นปิ้นตาพอเราไปช่วยเสร็จไอ้พวกหมอไสยศาสตร์มึงไม่รู้จริงเนี่ยเขามีความเชื่อแบบนี้แล้วถามว่ามีความเชื่อแบบพวกมันอ่ะแล้วทำไมมึงไม่ช่วยเขาอ่ะ
เออ
แต่พอเราไปแนะนำวิธีการความไปอยู่เขาหายอ่ะพี่
เออ
คือเอาง่ายผมมาลงมือทำอ่ะผมไม่ดีแต่ปากเหมือนไอ้พวกเนี้ยพวกนี้
เออ
อ้างเลยนี่โดนไสยศาสตร์เมียน้อยทำใส่ นู่นนี่นั่นแต่ช่วยเขาไม่ได้
อ่า อ่าอ่า
ผมเคยอย่างล่าสุดอะพี่นะไอ้เรื่องตะปูทิพย์อะนะ
ครับ อ่า
ที่เด็กคนนั้นมาเชื่อเรื่องมันโดนตะปูใส่ท้องใส่ท้องนะ
ใช่เออเออไม่ไม่กี่วันนี้เอง
นั่นนั่นมันมันมันคือตะปูทิพย์
ดับเบิลทิปอีกแล้ว
คือเด็กมันจินตนาการ
ไม่ไม่เออแล้วมันออกมาได้ไงมีมีบอกว่า คนบอกว่าเฮ้ยเห็นมันออกมาเลยจะจะออกมากับปาก
พี่ไอ้พวกที่เห็นมันน่าตบกระบาลมากเลย
<laughs>
คือมันเหมือนว่า
อุปทานหมู่หรือเปล่า
พี่
หมู่
ก็เขาเรียก
หมู่อ่าอ่าโอเคอ่าอ่าอ่าคือมันมันก็มีคนบอกว่า
ถูกตั้ง
หมอปลาหิวแสง
แฟนรายการตีสิบเดนะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel สองพันยี่สิบ Entertainment นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดค่ะ